มี การเปิดรายละเอียดใหม่เกี่ยวกับการบุกจับโรงงานแบตเตอรี่ฮุนไดในรัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐเกาหลีใต้ส่งเครื่องบินเช่าเหมาลำไปยังแอตแลนตาโดยด่วนที่สุดในวันพุธ
Welcome back to China in Focus. I'm Tiffany Meyer. New details are emerging on the Hyundai.
เพื่อนำตัวคนงานที่ถูกกักตัวจากปฏิบัติการกวาดล้างคนเข้าเมืองผิดวัตถุประสงค์ครั้งใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกลับเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีอีแจมยองกล่าวว่าโซลจะเจรจากับวอชิงตันเพื่อหาทางแก้ไขสถานการณ์อย่างเหมาะสม โดยยึดหลักเจตนารมณ์แห่งพันธมิตร เครื่องบินโบอิ้งของสายการบินโคเรียนแอร์ สามร้อยหกสิบแปด ที่นั่ง บินจากสนามบินอินชอนของเกาหลีใต้ไปยังแอตแลนตา ชาวเกาหลีใต้ราว สามร้อย คนถูกจับพร้อมกับอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนในปฏิบัติการของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง หนังสือพิมพ์นิเคอิบิสเนสเดลี่รายงานว่า มีพลเมืองจีน เก้า คนและพลเมืองญี่ปุ่น สาม คนอยู่ในกลุ่มผู้ถูกควบคุมตัวในการบุกตรวจครั้งนี้ด้วย
本件について。
กระทรวงการต่างประเทศ รวมถึงสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นประจำแอตแลนตา กำลังดำเนินการรวบรวมข้อมูลและทำความเข้าใจสถานการณ์ให้มากขึ้น เราจะดำเนินมาตรการที่เหมาะสมต่อไปเพื่อปกป้องพลเมืองญี่ปุ่น
คนงานหลายคนกล่าวว่าพวกเขาถูกส่งตัวไปยังสหรัฐโดยมีเอกสารที่น่าสงสัย ทั้งนี้แม้ว่าพวกเขาจะมีความกังวลและมีคำเตือนเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายตรวจคนเข้าเมืองที่เข้มงวดของสหรัฐ ก่อนการบุกตรวจค้นโรงงานของฮุนไดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ตาม เป็นเวลาหลายปีที่บริษัทเกาหลีใต้ระบุว่า พวกเขาประสบปัญหาในการขอวีซ่าทำงานระยะสั้นสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่ต้องการทำงานในโรงงานเทคโนโลยีขั้นสูงในสหรัฐ พวกเขาเริ่มพึ่งพาโซนสีเทาของการตีความกฎเกณฑ์วีซ่าแบบหลวมๆมากขึ้น ภายใต้รัฐบาลสหรัฐชุดก่อนๆ แต่สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปในช่วงต้นของการดำรงตำแหน่งสมัยที่สองของประธานาธิบดีทรัมป์ มีรายงานว่าแรงงานบางส่วนถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าสหรัฐ ภายใต้สถานะที่ไม่อนุญาตให้ทำงานอย่างเต็มที่ สหรัฐและเกาหลีใต้มีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับรายละเอียดของข้อตกลงการค้าที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ในการประชุมเมื่อเดือนที่แล้ว เกาหลีใต้ได้ให้คำมั่นที่จะลงทุนในสหรัฐมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ ซึ่งรวม สองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์จากฮุนไดมอเตอร์